เช่นเดียวกันครับเป็นผู้สนับสนุนครับ มาดูกันครับสำหรับคู่นี้ครับยกแรก
ลูกศิษย์ของพี่หลวงคนเดิมครับมนต์พระรามครับ เพิ่งจะเลี้ยงฉลองความสำเร็จกับแชมป์วิกหมอชิด102 ปอนด์ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ มีลำไยไหทองคำครับไปร่วมแสดงความยินดีครับ ที่สวนผึ้งราชบุรี เป็นมวยซ้ายนะครับ9ไฟไม่แพ้ใครครับเด็กคนนี้ครับกำลังจัดจ้านมากๆครับ ส่วนธนูเงินนี่กระดูกกระเรี่ยวก็ไม่เป็นสองรองใครครับในวัย17 ปีของเขาครับ เดินสายมาอย่างโชคโชนครับ
วันที่ฉลองแชมป์นี่เห็นแล้วครับ ว่าเด็กคนนี้นอกเหนือจากแข็งแรงแล้วยังพลิ้วด้วยครับพี่ป๋องครับ
เอวใช่ไหมครับ
เอวพลิ้วมากครับ
<laughs>
เอาละครับ
คือไม่รู้ว่ามนต์พระรามหรือลำไยไหทองคำเอวใครพลิ้วกว่ากันนะครับวันนั้น
โอ้โหดูครับมวยซ้ายนะครับไปแต่ละลำแต่ละดอกนี่หวังผลเลยครับมนต์พระราม FC เยอะครับ ชก พี่น้องแฟนมวยชอบครับทรงและก็สไตล์ของเขามาไม่คิดนานครับ ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมและยิ่งซ้อมค่ายเดชรัตน์ด้วยครับมาไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ส่วนธนูเงินก็สายอีสานนี่การันตีแล้วครับค่ายสจารุวรรณก็ไม่เป็นสองรองค่ายอื่นในเรื่องของการฟิตซ้อมครับ
ก็เรียกว่าเป็นค่ายมวยภูธรระดับประเทศ นักมวยดังๆเพียบเลยนะครับ เพชรรุ่งเรืองเพชรเมืองศรีเพชรแสนแสบเพชรนำโชคเพชรนำชัยนะครับ
รวมทั้งแก้วฟ้าน้อยฮะตอนนี้ก็เป็นแก้วฟ้าน้อยสจารุวรรณด้วยเลยครับสองคนนี้ฮะ
ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งธนูเงินก็คงจะเป็นธนูเพชรแหละครับหรือไม่ก็เป็นเพชรเงินฮะ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเพชรทั้งนั้นครับค่ายนี้
เอาละครับยืนเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาครับ แม้ว่าจะมาเข้าเวรแทนครับธนูเงินครับจริงๆมีโปรแกรมอีก2สัปดาห์หน้าครับแต่ก็ถือว่าซ้อมรอรายการมาตลอดอยู่แล้วครับเด็กคนนี้ครับ
ครับ มีความพร้อมอยู่แล้วครับ เรียกว่ามวยแทนแต่จริงๆแล้วเหมือนมวยในรายการนี่แหละครับ เพราะว่ายอดกันช้างนครศรีเนี่ยเรื่องของฟ้าฝนนะทำให้เขาเป็นหวัดเลยครับไม่สมบูรณ์เลยครับ ไม่สมบูรณ์ก็ต้องถอนครับ มา วันนี้มนต์พระรามฮะ เจอประเภท เขี้ยวเหมือนกันนะครับหมายถึงภาษามวยฮะเขี้ยวลากดินครับธนูเงินคนนี้ครับ
คือธนูเงินเองก็เคยปะทะกับยอดกันมาแล้วด้วย
พระรามครับ สวนพึ่งราชบุรีเรียนอยู่ม.4 โรงเรียนสวนพึ่ง ที่ฮะเป็น ชาติพันธุ์เผ่ากะเหรี่ยงครับ แต่ตอนนี้เรียนม.4 แล้วนะครับ
ซื้อที่สร้างบ้านเองแล้วนะครับธรรมดาที่ไหนครับมนต์พระราม ชื่นชมเลยนะครับ ที่น้องๆเหล่านี้รู้จักคิดรู้จักเก็บรู้จักออมตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ มีความรับผิดชอบสูงเกินวัยฮะ เตะซ้ายครับมนต์พระราม หมัด 1-2 ครับ ขวางเอาไว้ครับธนูเงิน สับศอกครับ
เอาครับเริ่มมีอาวุธหนักๆแรงๆครับสวนขึ้นมาเหมือนกันครับธนูเงิน ขยับต่อยซ้ายเจอแข้งขวาสวนขึ้นมาครับ ตาจ้องตาครับขยับถีบขวาไปก่อนครับทางด้านมนต์พระรามถีบหน้าไปทีนึงครับยักคิ้วมาเตะขวาไม่โดนครับธนูเงิน
โอ้นิ่งดีเหลือเกินครับวันนี้มนต์พระราม ธนูเงินก็นิ่งครับ ไม่บุ่มบามครับค่อยเป็นค่อยไปแล้วครับวางแผนไปแต่ละช็อตเลยทีเดียว ออกคนละแบบเลยครับซ้ายกับขวามา ขวาของธนูเงินครับ นี่ต่อยขวาครับหน้าหงายเงิบเลยครับมนต์พระราม
โอ้ประมาทธนูเงินไม่ได้เลยนะครับอาวุธของธนูเงินนี่หนักแรงครับ เอาละครับเริ่มคิ้วเป็นเลข8เหมือนกันครับมนต์พระรามครับ ถีบขวาครับเป็นขวาหน้า หมัดซ้ายครับพยายามจะตัดล่างแข้งซ้ายสวยเลยนะครับมนต์พระรามครับ
จังหวะรวบครับแยกก่อนครับ สับมือไปต่อค่อยๆขยับเดินมาครับธนูเงิน หนวมแตะนวมจะกระโดดต่อยซ้ายครับเจอเกี่ยวล่างยังไม่ล้มครับเจอตีเข่าวงในกดเอาไว้ครับแยกครับจังหวะนี้ตีกันไม่ได้
ชกกันละเอียดจริงๆครับ ซ้ายกับขวานี่ <coughs> เราระวังยาวกันครับอยู่ที่ว่าใครจะแสลงซ้ายหรือแสลงขวาครับ ซ้ายแล้วก็มนต์พระราม ยังไม่เครื่องนี้ยังไม่ร้อนครับ นี่ยังไม่รีบเร่งครับ
นี่แม้ว่าจะไม่รีบเร่งแต่ว่าอาวุธก็ออกกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้ต้องชื่นชมเลยนะครับดูแล้วเพลินตาดีครับวันนี้ คู่นี้เป็นคู่ที่4แล้วครับ มรดกชุดนี้สุดยอดไปเลยครับอาทีบขวาไว้ครับมนต์พระรามครับ
ขยับครับ รอจังหวะค่อยๆโยกขยับก็มาครับใครออกใครก่อนครับ จ้องจ้องหมัดไปแข้งมาแข้งคืนซ้ายอีกทีครับหมัดขวาขึ้นมาครับธนูเงินเตะขวานี่หลุดไป
อ๋อลำหักลำโค่นไม่ธรรมดาแล้วครับ
ประเทศครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันพุธที่ 29 พฤษภาคมนี้ครับ มอบรถยนต์อเนกประสงค์นะครับให้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับให้แก่โรงพยาบาลแก้งกระจานครับโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดและก็โปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชร
มาดูกันต่อครับยกที่3ครับครึ่งทางครับ ยังเป็นฝ่ายขยับเดินเหมือนเดิมครับธนูเงินถีบขวาไปมนต์พระรามจะต่อยซ้ายเจอแข้งขวาครับเตะมาเอียงเหมือนกันครับ ขยับนวมแต่นวมซ้ายไปขวาคืน
อ๋อโจทย์ยากไปกลับทั้งสองคนแล้วครับ มนต์พระรามชั่วโมงนี้ฮอตจริงๆครับ อันนี้มาเจอ รุ่นพี่แต่ว่าเหมือนที่บอกเราเขี้ยวลากดินแล้วครับทั้งนั้นธนูเงินดูครับ มวยขวาครับ ศรีสะเกษเมืองทุเรียนภูเขาไฟเอาเตะแล้วปักเลยโอ้โหเตะแล้วเหมือนติดสกรูด้วยครับปึกละ ดูฮะกอด เก๋าจริงๆครับดูฮะมนต์พระราม ต่อยซ้ายแต่ว่าโดนขวาคืนครับ
โอ้โห เอาละครับยุ่งแล้วนะครับตอนนี้มนต์พระรามเกมมันบีบให้เดินแล้วครับเอาทีบขวาทีบซ้าย ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปเตะซ้ายมาขวาโต้คืนเอาซ้ายมาครับมนต์พระรามครับ โอ้ธนูเงินนี่ไม่มีลูกตกใจเลยนะครับ ถีบขวาครับ เตะซ้ายสูงครับโดนขวาโต้จากธนูเงิน
ดูครับโอ้จังหวะความนิ่งครับ ของธนูเงินครับพยายามต่อยเจอแข้งขวาซ้ายขึ้นไปครับมนต์พระราม มีเหมือนกันครับจังหวะนวมแตะนวมต่อยขวามาของธนูเงินเกาะวงในแหมจะหักเหลี่ยมแต่เจอเข่าของธนูเงินมาก่อนครับ
ดูลูกล็อกลูกจับครับ ตามเก่าพอตัวแล้วครับทางด้านธนูเงินครับจับแล้วขึ้นบนกดแขนไว้เลยเอาเหลี่ยมนอกมาวืดแล้วโดนกลับมาได้ทั้งสองข้างครับมาซ้ายขวาคืนซ้ายมายกบังธนูเงินโอ้โห ดูไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วครับเกมมันเบียดโอ้โหขวาเตะได้งามแต่ว่าเสียส่งเล็กน้อยครับธนูเงิน
เอาละครับเข้มข้นเหลือเกินแล้วครับ แข้งซ้ายไม่เข้าครับมนต์พระรามครับ ถีบขวา แม่ถีบซ้ายก็ไม่ถึง โอ้ ขยับเข้าไปครับหมัด 1-2 ครับโอ้คนหนึ่งหมัดคนหนึ่งเตะครับ แชมป์ส.จารุวรรณโบกให้ธนูเงินเดินครับ เตะซ้ายถีบขวาถีบขวาครับ มนต์พระราม ธนูเงินเดินแม่หมัดนี้ถากไปแข้งขวาไม่โดน
ซ้ายครับคืนไปครับมนต์พระรามถีบไว้จะเจอแข้งขวาครับธนูเงินเตะแล้วเกาะวงในทันทีครับตีครับธนูเงิน โอ้จังหวะเตะขวาในเนื้อเน้นๆเลยครับ
เอาแล้วล่ะครับ ต้นเป็นของนายปลายเป็นของฉันหรือเปล่าดูครับไม่มีถอยแล้วครับทางด้านธนูเงินโต้เข้าไปขวา โอ้โห หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ กับส่วนธนูเงินก็ทั้งเพชรรุ่งเรืองทั้งน้องแชมป์สจารุวรรณนะฮะ โอ้เอาละครับเตะเข้าไป สั่งเดินลุยแล้วครับซีอุยน้องแชมป์ เจ้าของสจารุวรรณนะ ไม่ต้องถอยไป อันนี้ฮะจังหวะเตะต่อยซ้ายครับมนต์พระรามทำได้ดีเหมือนกันครับช่วงต้นน้ำออกสตาร์ทมาถีบขวา
โอ้โหเข้มข้นเหลือเกินครับเตะซ้ายมาเอาขวาหลุดครับเอาซ้ายของมนต์พระรามขวาหลุดครับธนูเงินหลุดไม่ได้ครับเอาละครับในครับในพยายามจะเทอ้าวโอ้เสียเหลี่ยมลูกกำนันครับมนต์พระรามครับทำท่าว่าจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเองไปอยู่ข้างล่าง
ไปครับต่อยซ้ายเจอแข้งขวาครับเตะซ้ายไปบล็อกได้ครับขยับเตะซ้ายเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแม่จังหวะนี้เกือบเสียหลักครับตีครับธนูเงิน
โอ้ขับเคี่ยวกันน่าดูครับ เลี่ยงพลัมนิดเดียวไม่ได้ครับสถานการณ์แบบนี้ครับมาต่อยซ้ายครับเตะซ้ายขวามาโอ้ออกอาวุธไม่หยุดครับถีบสกัดเอาไว้ครับมนต์พระราม เดินตลอดครับธนูเงิน จับเหลี่ยมเข่าตี โอ้พยายามตีแล้วข่าวไว้ครับ
แยกออกมาครับสมรักสมมาตร เตะขวาครับธนูเงินครับโอ้โหเตะแล้วไม่ยอมให้มนต์พระรามคืนได้ด้วยครับ โอ้ตื่นเต้นเลยครับเอาแข้งซ้ายของมนต์พระราม ถีบขวาครับเตะซ้ายมาขวาโต้ โอ้โหสุดติงกระดิ่งแมวอีกหนึ่งคู่ครับ
แยกครับขยับเดินต่อยหมัดครับซ้ายครับของธนมนต์พระราม ขยับธนูเงินวันนี้นิ่งๆเหลือเกินครับ ไม่มีกลัวครับไม่มีตกใจเจอแข้งซ้ายไปอีก ขยับถีบเกี่ยวคืนแข้งขวาครับของธนูเงินตีวงในดูครับวงในเกาะแล้วตี กดลงมา มนต์พระรามแม่ลูกขยันครับของธนูเงิน
แข็งแรงจริงๆครับ เหลี่ยมเข่าจับกดแขนเนี่ยธนูเงินมาพลิกไม่ได้บังไว้ก่อนครับสาบมาทีเอาคืน แล้วล้ำเตะซ้ายติดบัง เอาละครับเกมนี้มากองเชียร์เนี่ยถือว่าบีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองมุมเลยครับ เตะไปติดบังครับ control เกมเหมือนกันนะทางด้านธนูเงินแต่บีบเกมเดินขู่เอาไว้ครับ
ครับแม่ซ้ายชักจะเตะไม่เข้านะครับซ้ายชักจะไม่ทำงานครับมนต์พระรามครับโอ้ยซ้ายสูงครับ ซ้ายเนี่ยครับไม่เข้าครับถีบได้ครับขวา โยกเข้าไปครับธนูเงินครับ มาโดนขวาคืนครับ ซ้ายไม่เข้าครับโดนขวาคืนเอาได้ซ้ายครับ ก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ซ้ายมาครับ
หมดยกที่สี่
ครับยาบำรุงรัฐภาคมและ1 ถึง 2 มิถุนายนนี้ครับที่บ้านแสงน้อยตำบลนาคำใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
บนเวทีครับยกสุดท้ายครับ3 นาที จังหวะเดินเข้าหาครับโอ้โหดูครับ ก็ความพยายามเนี่ยยังมีอยู่ครับทางด้านมนต์พระรามครับแต่มันจะออก ผลเมื่อไหร่ครับออกฤทธิ์เมื่อไหร่ครับเตะซ้าย
สถานการณ์ของมนต์พระรามครับ พยายามจะเปลี่ยนเกมครับ นะฮะตามภาพตามสายตาแล้วครับท่านผู้ชม เกมรับ control เกมของธนูเงินแล้วครับยกนี้ฮะ ทีบขวา หาช่องจะปล่อยหมัดเด็ดครับต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วครับพยายามเน้นที่หมัดซ้ายเป็นหลักไว้ก่อน ว่าแต่ว่าอยู่ได้ครับธนูเงิน ล็อกเผาเวลาไปเรื่อยๆครับ
แยกออกมาครับสมรักสมมาตรครับ โอ้นี่ครับก้าวไฟไม่แพ้ใครครับมนต์พระรามครับแต่ตอนนี้สถานการณ์เหนื่อยพอสมควรครับ ธนูเงินก็ห่มเอาไว้ห่มแล้วก็ไล่ขาด้วยครับไม่ยอมให้มนต์พระรามตีเข่า
ขยับเดินครับ พยายามที่จะสับศอกครับแต่ดูครับพอได้ระยะนี่ธนูเงินแกปิดเกมของมนต์พระรามด้วยกันรวบเอาไว้เลยครับ ปิดเกมบุกเกมเดินของมนต์พระรามขยับมาต่อยก็ไม่โดนครับเร็วขึ้นครับขยับต่อยซ้ายครับล็อกเอาไว้แล้วก็รวบครับ
เข้ามาสู่ช่วงปลายยกแล้วล่ะครับ เสียงกองเชียร์เงียบไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ย ไม่มีเสียงเชียร์แล้วครับมนต์พระรามดูครับ นะ กองเชียร์ของทางด้าน ทีมงานมุมน้ำเงินก็ยัง โบก control เกมไปเรื่อยๆครับเผาเวลา รอเสียงระฆังแล้วครับสถานการณ์อย่างนี้
นี่ครับ จังหวะการรวบการ ล็อกลัดเอาไว้ครับโอ้โหปิดเกมวันนี้ถือว่ามาได้นิ่งมากๆครับ วางแผนมาได้ดีสุดๆครับทางด้านธนูเงินครับ
ครับ เรียกว่า ตามภาพตามสายตาแล้วครับ พี่น้องทางบ้านคงจะเห็นแล้วครับพี่น้องแฟนมวยในสนามก็ บางทีก็ตัดสินไปก่อนกรรมการแล้วล่ะครับ
ปีกองเชิดแล้วนะครับ แยกออกมาครับสมรักสมมาตรครับ ท้ายๆครับเตะซ้ายครับมนต์พระรามรับหมัดซ้ายถากไปครับอศอกซ้ายครับเตะขวามาครับธนูเงิน โอ้โหนี่กระดูกนี่เก๋าคึกเลยครับธนูเงินครับ อายุห่างกัน1 ปีนะครับมนต์พระรามนี่16ธนูเงินนี่17
แต่ความเก่าก็ต่างกันแล้วก็จบแล้วครับ วันนี้มาทำหน้าที่แทนยอดกันช้างนครศรีนะครับสำหรับธนูเงินส.จารุวรรณจากอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนมนต์พระรามก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วล่ะครับนี่ฮะ พี่หลวงคนเดิมครับ ผู้ที่ เป็นลูกพี่ใหญ่ของทางด้านมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ฮะดูคะแนนแล้วก็ตามภาพตามสายตาแล้วครับธนูเงินส.จารุวรรณได้รับ